ธาตุรู้ของบุคคลนั่นเอง ซึ่งเป็นของที่มีอยู่แล้วในคนทุกคน ยกเว้นไม่ได้ หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ
การปฏิบัติธรรม ช่วยให้เรา มีที่พึ่ง ให้เราได้ รู้จักตัวเอง ให้เรารู้จักวิธีการแก้ปัญหาชีวิต แก้ปัญหาตัวเอง อันนี้ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการ มาฝึกฝน การปฏิบัติธรรมคือการเจริญสติ เราจะทำบุญให้ทาน รักษาศีล หรือ ทำพิธีใดก็ตามเป็นพิธีกรรมต่างๆในทางพุทธศาสนา แต่ว่าไม่มีวิธีใดเลยที่จะ แก้ปัญหาชีวิตได้ดีที่สุดก็คือการ ปฏิบัติธรรมนี่แหละการเจริญสติเนี่ย สามารถแก้ปัญหาชีวิตได้ทุกปัญหา เป็นการสร้างที่พึ่ง ที่ช่วยตัวเองให้มากๆด้วยการมาฝึกปฏิบัติธรรม โดยอาศัย การใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ เพราะชีวิตประจำวันเนี่ย เรามักจะมีปัญหาหลายด้าน ปัญหาทางด้านร่างกาย สุขภาพกาย แล้วก็ปัญหาทางด้านจิตใจ สุขภาพจิต เรื่องของความคิด คิดปรุงแต่งไปอารมณ์ต่างๆมีความท้อแท้หดหู่เศร้าหมอง อันนี้เกิดจากปัญหาทางด้านจิตใจทั้งนั้น อารมณ์อย่างนี้ ก็จะมาครอบงำใจโดยเสมอๆการทำงาน กับบุคคลรอบข้าง มักจะมี ปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน หงุดหงิดอึดอัดขัดเคือง อันนี้เป็นเรื่องของความทุกข์ ใจเราจึงไม่มีความสุข เราจึงจำเป็นจะต้อง เขย่าธาตุรู้ในจิตใจของเรา ที่นอนนิ่งให้มันตื่นรู้ขึ้นมา เพื่อจะให้รู้ทันเหตุการณ์ต่างๆชีวิตเราเนี่ย มี รวมกลุ่มด้วยกันเป็นหกธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม อากาศธาตุ ธาตุทั้งห้าเนี่ย คือส่วนของร่างกาย ส่วนอีกธาตุหนึ่งสำคัญมากก็คือ วิญญาณธาตุ เป็นธาตุที่หก วิญญาณธาตุนี่ คือธาตุ ทางด้านจิตใจ เรียกว่าธาตุรู้กัน วิญญาณคือความรู้ ความรู้สึกต่างๆที่มีในคนทุกคน ที่ยังมีชีวิตอยู่ ทีนี้ ธาตุรู้เนี่ย มันอาจจะรู้ได้ไม่ชัดเจน เพราะว่าเราไม่เคยฝึกไม่เคยให้สิ่งนี้ได้แสดงตัวออกมา เวลามีอารมณ์ต่างๆมาครอบงำจิตใจ อย่างเช่น สุขภาพกายไม่ดีมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาเบียดเบียนร่างกาย ใจก็เป็นทุกข์ เพราะกายเป็นทุกข์จิตใจก็พลอยเป็นทุกข์ด้วย เกิดความเศร้าหมอง บางทีมีอารมณ์ต่างๆมากระทบความไม่พอใจ ความอึดอัดขัดเคือง สิ่งที่มันปรุงแต่งด้านจิตใจ มันครอบงำธาตุรู้หมดเลย แต่การเจริญสติเนี่ย สามารถปลุกสติ ปลุกธาตุรู้ที่มันนอนนิ่งในจิตใจที่มันตื่น ตื่นรู้ เท่าทัน ในทุกทางกาย ตื่นรู้เท่าทันในทุกทางจิต ที่มันปรุงมันแต่งขึ้นมานะ พอธาตุรู้ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันก็จืดจาง มันก็เกิดสติปัญญาเห็นแจ้ง ในความไม่เที่ยง ของกาย ความไม่เที่ยงของเวทนา ความไม่เที่ยงของความรู้สึกนึกคิดต่างๆและความไม่เที่ยงต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สติปัญญาเนี่ยที่ว่า ปลุกขึ้นมาจากธาตุรู้เนี่ย เป็นผู้ที่เห็นอาการเหล่านั้น เห็นบ่อยๆรู้บ่อยๆมันก็ทำให้เราไม่เข้าไปเป็นกับอาการเหล่านั้น มันก็จะ ไม่ยึดติด มันก็จะมีแต่ความผ่อนคลาย ความเครียดทางด้านจิตใจไม่มี พอธาตุรู้ตื่นขึ้นมานั้น ด้วยการปลุกเขย่าของสติ ทำให้สิ่งต่างๆนี่มัน จืดจาง ความทุกข์ต่างๆก็จะลดน้อยลง ใจมันก็ผ่อนคลายสบายมันก็เริ่มมีความสุข ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยสามารถทำแบบนี้ ได้ทุกเวลาทุกสถานที่ เราต้องฝึก ฝึกกับสิ่งที่มันไม่พอใจกับเรา ฝึกในสิ่งที่มันเป็นปัญหากับชีวิตเราเนี่ย ยามใดที่เราทำงานอยู่ เมื่อจิตใจมีความโกรธ ถ้ามีสติสักหน่อยหนึ่ง เป็นการปลุกธาตุรู้ให้ตื่นขึ้นสักหน่อยหนึ่งที่ความโกรธมันก็จะหายไป ความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจความไม่พอใจความสงสัย เมื่อสติเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะจืดจางไป ความคิดที่มันปรุงแต่งไปในอารมณ์ต่างๆถ้ามีสติรู้ทันในความคิด ความคิดมันก็จืดจางลงไป มันก็ผ่อนคลายลงไป มันทำให้จิตเราเนี่ยได้พักผ่อนชั่วขณะ ทุกครั้งที่รู้สึกตัว จิต จะได้พักผ่อน ทุกครั้งที่มีสติ จิตก็จะได้พัก ชั่วขณะ แล้วจิตก็คิดต่อไป เมื่อจิตมันคิด มีสติรู้ พอคิดมันก็ดับไป ก็มีแต่พอที่รู้เกิดขึ้น ทีนี้ การทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย มันช่วยทำให้เราเกิดความชำนาญ ชำนาญในการที่จะรู้สึก ชำนาญในการที่จะแก้ปัญหาชีวิตในแต่ละวันแต่ละวัน เนี่ยการปฏิบัติเนี่ยเป็นการฝึกจริง ฝึกที่ไหนก็ได้ ไม่เลือกสถานที่ ที่บ้านก็ทำได้ ที่วัดก็ปฏิบัติได้ ที่ทำงานเราก็สามารถทำได้ ทำได้ในทุกที่เลย ถ้าเราจะมีความรู้สึกตัว ตรงไหนก็ได้ ตรงนั้นแหละคือตัวที่เราสามารถที่ใช้เป็นที่ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้น ชีวิตเราเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่สำคัญ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่วัด อยู่ที่ทำงาน อยู่ที่เรียกสวนไร่นา อยู่ในรถยนต์ ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเราอยู่อย่างไร อยู่ที่ไหนไม่สำคัญเราอยู่อย่างไร อยู่ด้วยจิตใจอย่างไร ถ้าอยู่ด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง ในตอนนั้นเราก็จะไม่มีความสุข นะอยู่ที่บ้านก็ไม่มีความสุข อยู่ที่วัดก็ไม่มีความสุข อยู่ด้วยการขาดสติ อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ปฏิบัติ อยู่ที่วัดก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรม นั่นสำคัญที่ว่าอยู่อย่างไร หรือเราเลือกได้ว่าอยู่อย่างไร อยู่ให้มีความสุข